ครับกุหลาบชื่อเรนนี่บลูนะครับ อันนี้จะออกดอกมาเป็นสีม่วงอ่อนๆนะครับ ไม่ม่วงมากสำหรับภาคใต้นะครับ ลักษณะการออกดอกก็จะคือเป็นเป็น ก้านออกมานะครับ นี่หนึ่งก้าน ใบก็มีเชื้อราบ้างครับ ไม่ค่อยได้ฉีดยาเชื้อรา แต่ก็จะมียอดอ่อนๆอย่างเงี้ยครับ ขึ้นมาแทนที่ ครับ ส่วนตัวช่อหลักก็คือช่อนี้นะครับ ก็คือออกมาหนึ่งก้านนะครับ หนึ่งก้านก็เป็นช่อใหญ่ครับ แต่ว่าบานบานไม่ค่อยพร้อมกันของเก่านี้ก็เริ่มโรยแล้วครับ ก็จะเหลือปุ่มพวกเนี้ย อ่า ครับถ้าบานพร้อมกันน่าจะสวยอลังการครับ เริ่มร่วงแล้ว นะครับ แต่ว่ารวมๆแล้วก็สวยดีครับ ก็เนี่ยครับมันจะออกมาทีละก้านช่อเก่าก็เพิ่งหมดไปอะไรเงี้ยครับ ปลูกไว้ในสวนโกโก้ครับ ข้างๆ ก็อันนี้ ชัวเอมก็เกือบจะร่วงแล้วนะครับ แล้วก็ เรดอีเดนนะครับ เรดอีเดนก็เอามาอิงพิงไว้กับ ท่อนฟิกนะครับ ช่อนี้ก็เริ่มบานแล้วครับ ส่วนช่อข้างในอีกหลายๆช่อก็ เป็นช่อไม่ใหญ่นะครับ ก็บานสวยแล้วครับ ข้างหลังเป็น บิชอปครับ นี่ครับฟิก ครับ